ต้อง ขอขอบคุณวิทยากรทั้ง3ท่านนะครับคือผมจะขออนุญาต สรุปน่าจะเป็นอย่างนี้นะครับ จากที่ได้ฟังนะจริงๆแล้วช่วงบ่ายเนี่ยมันเป็นภาพเกี่ยวกับประสบการณ์ซึ่งมีวิชาการมาปนบ้างนิดๆหน่อยๆนะครับที่เชิญวิทยากรทั้ง3ท่านนี้มาอยากจะให้เล่าในสิ่งที่ตัวเองไปประสบพบเจอมานะครับสิ่งหนึ่งที่มันเห็นร่วมกันได้ก็คือ ในยุคนี้เราต้องมองข้ามผ่านเรื่องประวัติศาสตร์แต่สิ่งที่ต้องกลับมองคืออะไรครับ สิทธิและความเสมอภาคกัน ในฐานะที่เราเป็นส่วนหนึ่งของประชาคมอาเซียนเนี่ยตราบใดที่เรายังมองแบ่งชนชั้นว่าอันนี้คือแรงงานอันนี้คือคนที่มาทำให้บ้านเมืองฉันเสียหายอันนี้คนเป็นคนที่มาแย่งงานฉันทำเรานะครับที่ไม่พัฒนาไม่ใช่เขาไม่พัฒนานะอย่างที่เห็นได้อย่างที่คุณสิทธิพรได้นำมาเสนอเนี่ยในมุมมองทางด้าน ข้อความใน Facebook ก็ดีหรือว่าในโลกออนไลน์ต่างๆก็ดีนะครับจะเห็นว่าการศึกษาเขารุดหน้าไปเยอะมากเรียกได้ว่าแทบจะ ก้าวกระโดดนะก้าวพอเปิดประเทศแล้วปุ๊บก้าวกระโดดมันแทบจะเท่าเทียมกับเราเลยนะครับ ทุกวันนี้จริงๆแล้วหลายท่านก็ยังใช้ผลิตภัณฑ์พม่าอยู่นะครับโดยไม่รู้ตัว เผลอๆวันนี้ก็มีคนพกมาครับ อะไรรู้ไหมครับยาหม่องนะครับ นั่นแหละครับเนี่ยคือจากของผลิตภัณฑ์จากของพม่านะครับแล้วก็ สุดท้ายนี้นะครับ ไหนๆก็พูดถึงแล้วก็อยากจะให้อาจารย์ทั้ง3ท่านนะครับได้ สรุปสั้นๆครับสักคนเล็กน้อยครับว่า ต่อไปจากนี้นะครับเราควรจะ มีมุมมองหรือว่าปรับความเข้าใจกัน ให้ดีขึ้นได้อย่างไรนะครับเราในเพื่อที่จะช่วยกันคือไม่ได้เรียกว่าต่างคนต่างไปช่วยกันจูงมือไปให้มันพ้นจากเรื่องตรงนี้ได้นะครับ
เราต้องเรียนรู้ นอกจากเรียนรู้และยอมรับการมีอยู่ของประวัติศาสตร์ที่มันเกิดขึ้นมันเลี่ยงไม่ได้ว่ามันเกิดขึ้นแล้วก็เพียงแต่ใช้มันเป็นบทเรียนแต่ไม่เอามาเป็นสิ่งที่จะกำกับชีวิตเราให้ต้องเป็นไปตามนั้นทีเดียวเพราะเจตคติหรือความคิดของคนแต่ละยุคแต่ละสมัยมันก็แตกต่างกันนะเราก็จะต้องถึงจะสามารถเดินไปด้วยกันได้และสิ่งที่สำคัญอย่างหนึ่งที่เราจะอยู่ร่วมกันฉันนี่ก็คือมันจะต้องถนอมน้ำใจซึ่งกันและกันก็คืออย่างน้อยมันก็ต้องไม่พูดในสิ่งที่เพื่อนเราไม่ชอบเราจะต้องอย่างน้อยคือการไม่เหมารวม เพราะบางทีการยกตัวอย่างหรือการพูดถึงในเชิงประชดประชันหรือว่าเสียดสีเนี่ยมันเป็นสิ่งที่มันตอกย้ำความรู้สึกที่จะสร้างแต่ความบาดหมางร้าวฉานต่อกันก็คือจะต้องไม่ สะกิดแผลของเพื่อน กันและกันนะครับอย่างที่อาจารย์สุพรรณพูดเมื่อกี้พูดถึงเรื่อง เรื่องพระนาย ซึ่งคนไทยอาจจะลืมว่าเราก็เคยโดนนะเราเคยโดนเรื่องแอนนาเลียนคิงเราเจ็บมากเลยรัฐบาลไทยห้ามฉายครั้งแล้วครั้งเล่า แม้แต่เวอร์ชันล่าสุดเรื่องเพลิงร้าง เรื่องนั้นเขาก็ห้ามฉาย เพราะว่าเราถือว่ามันเป็น ประวัติศาสตร์ราชสำนักซึ่งแอนนาเรียนโนเวลอาจจะเอาไปใส่ไข่ตีใส่สีผมคิดว่าอาจจะไม่ถึงกับทั้งหมดอาจจะมีอยู่บ้าง หรือแม้แต่เพลิงพระนายก็อาจจะมีความจริงอยู่บ้างแต่ว่ามันไม่ทั้งหมดแต่ว่าโดยรวมๆแล้วเนี่ยมันก็ทำให้เพื่อนบ้านไม่สบายใจอันนี้อาจจะเป็นสิ่งที่ต้องทบทวนแล้วก็ดูว่ามันเหมาะสมหรือเปล่าเพื่อที่เราจะก้าวไปด้วยกันเพราะถ้าจมอยู่กับประวัติศาสตร์นี้เราก็จะก้าวไปไหนไม่ได้แล้วเราก็จะย่ำอยู่กับที่มันเป็นสิ่งที่อันตรายครับเมื่อเรายกตัวอย่างเสมอว่าเราอยากจะเป็นผู้นำอาเซียนแต่บางทีเราก็อยากผู้นำในที่หมายถึงว่าเป็นพี่ใหญ่ครอบคลุมดูแลทุกคน แต่จริงๆแล้วผมอยากให้เปลี่ยนแนวคิดว่าแทนที่เราจะเป็นผู้นำในอาเซียนเป็นฮับของอาเซียเป็นอะไรอย่างนี้เรามองว่าเราเป็นเพื่อนร่วมอาเซียนที่จะก้าวไปด้วยกันแล้วก็แลกเปลี่ยนเพราะเราต่างก็มีรากทางวัฒนธรรมร่วมกันนั่นเองครับแล้วผมคิดว่าอาเซียนมันถึงจะเป็นอาเซียนที่แท้จริงครับ
ครับเรียนเชิญอาจารย์ตูซาครับ
ก็ มันก็มีหลายประเด็นอยู่นะคะแต่ก็คือตอนนี้อยากจะพูดถึงก็คือ มิสซิสอองซานซูจีเคยพูดเอาไว้ว่าตอนที่เขาได้มาเป็นรัฐบาล เขาจะพาคนของเขาทั้งหมดจะกลับ นะคะเขาสัญญาไว้แล้วแล้วตอนนี้เขาก็เริ่มทำอยู่ แล้วถ้าเราไม่ปิดมิดเอาไว้ตอนนี้ แล้วแรงงานพม่าทุกคนที่เราเกลียดชังแล้วรังแกกันอยู่นั้นกลับไปประเทศไทยจะเกิดอะไรขึ้น นะคะก็คือ แรงงานพม่าตอนนี้ที่ทำงานอยู่ทั้งหลายนั้นก็คือ ไม่มีคนไทยทำงานค่ะ คนไทยไม่ทำเลยงานพวกนั้น ก็เลยตรงนี้มันช่องโหว่อยู่ นะคะแล้วก็ ที่เป็น นักธุรกิจไทยที่อยากจะไปลงทุนที่ประเทศพม่า ก็เยอะเพราะว่าในประเทศไทยก็คือเต็มอิ่มแล้วไม่มีอะไรที่ขยายได้ นะคะคนที่ทำธุรกิจอยู่หรือโรงงานอยู่ใน อยุธยา น่าจะทราบตรงนี้ดี นะคะประเทศพม่ายังมีอะไรที่ เยอะอยู่ นะคะถ้าพูดตรงๆโดยไม่เกรงใจเลยก็คือ ประเทศไทยนักธุรกิจไทยไม่ไปลงทุนประเทศพม่าประเทศพม่าก็ยินดี เพราะว่าทั่วโลก ที่เขาจะอยากจะร่วมมือกันเยอะ แล้วเราอยู่ในประเทศที่เป็นติดกันชายแดนที่ติดกันยาวมากที่สุด แล้วอยู่ด้วยกันมานาน แล้วทำไมเป็นให้ เป็นศัตรูกัน ซึ่งจากสิ่งที่เราไปแก้ไขไม่ได้ อะไรที่อดีตก็คืออดีต แต่ในอนาคตเราเริ่มทำดีไหมแทนที่จะไปชี้ สิ่งที่เราไปแก้ไขอะไรไม่ได้ นะคะ ก็ อยากจะให้สร้างอนาคตที่ดีด้วยการซึ่งกันและกัน ในมุมมองของที่เป็นครูคนหนึ่งนะคะ ในประชุมของราชบัณฑิตยสภาดิฉันเคยพูดเอาไว้ครั้งหนึ่งก็คือ ที่ประเทศพม่าในมหาลัย เปิดเป็นไทยศึกษามา3 ปีแล้วปีนี้ล้นแล่และรับปริญญาแล้ว ไทยศึกษา เด็กลงทะเบียน200 คน เขาไม่มาทำงานที่นี่ค่ะ ไม่ต้องห่วงเลยค่ะเขาไม่มาทำงานที่นี่แต่เขาจะไปรออยู่ตรงนั้น นักธุรกิจไทยที่จะไปลงทุนที่พม่าเขาไม่จำเป็นที่ต้องจ้างคนไทยไป เพราะว่าเด็กพม่าคนเดียวได้ทั้งภาษาพม่าภาษาอังกฤษภาษาไทยคุ้มค่าจะตาย เด็กไทยได้แค่ภาษาไทยอย่างเดียว แค่นี้แหละเด็กไทยก็แข่งไม่ได้แล้ว แล้วแถมยังอคติกันอีก เขาก็ไม่จ้างแล้ว ก็คือลูกหลานทั้งหมดของ ในที่นี้หรือนักศึกษาทั้งหลายนี้อยากจะให้ตระหนักเอาไว้ตรงนี้นิดนึงนะคะเพราะว่าในอนาคตอีกนานที่เราต้องไปเพราะว่าในเมืองไทยเดี๋ยวนี้หางานยากมาก นะคะ ก็อยากจะฝากแค่นี้ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ คุณสิทธิพรครับ
ก็ อยากฝากไว้ครับก็ปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นหรือว่าไปตามหลักฐานพม่าชั่วมี ด่าสิครับจับเข้าคุกพม่าดีมีชมครับ ไทยชั่วมี จับเข้าคุกครับไทยดีมีชื่นชมครับเพราะฉะนั้นไทยกับพม่ามันก็จะอยู่กันได้แต่ไม่ใช่ว่าโอ๊ยไอ้นี่คนไทยนี่ว่ากูต้องไอ้นี่ก่อน หลักฐานมันเห็นชัดว่ามันแกล้งพม่าก็ต้องจัดการคนไทยหรือว่าไอ้คนพม่านี้มันมาทำงานเราแล้วขโมยของเราจริงต้องจริงด้วยนะไม่ใช่ว่าเอาอคติว่า ขโมยไอ้นี่พม่าต้องขโมยแน่นี่ไม่ใช่ก็คือให้ว่าไปตามปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นจริง ความจริงเนี่ยแหละครับจะทำให้ไทยกับพม่าอยู่กันได้อย่างเสมอภาคที่สุดเท่านี้ครับ
ครับ ก็ สำหรับในช่วงบ่ายนี้ก็ถือว่าได้ประสบการณ์นะครับมุมมองที่มันเกิดขึ้น กับประเทศเพื่อนบ้านที่ผ่านมาอย่างไรก็ตามนะครับท้ายที่สุดนี้ก็ต้องขอขอบคุณวิทยากรทั้ง3ท่านนะครับและขอเสียงปรบมือดังๆอีกท่านให้กับวิทยากรทั้ง3ท่านด้วยนะครับ ครับในลำดับต่อไปก็ขอเรียนเชิญท่านผู้อำนวยการสถาบันอยุธยาศึกษานะครับท่านดร.จงกล เฮงสุวรรณได้ขึ้นมอบของที่ระลึกให้กับวิทยากรทั้ง3ท่านครับขอเรียนเชิญ ครับก็ขอ ท่านแรกนะครับก็คือท่านอาจารย์องค์บรรจุนนะครับ ท่านที่สองครับท่านอาจารย์ตูซา นวยครับ และอีกหนึ่งท่านนะครับคุณสิทธิพรเนตรนิยมครับ ครับขอขอบพระคุณนะครับท่านผู้อำนวยการสถาบันอยุธยาศึกษาอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็ขอเรียนเชิญท่านวิทยากร พักผ่อนในที่รับรองก่อนนะครับ